CGNTV.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผมสมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมอพยพบทที่ 2 ข้อ 1-10 ด้วยกันครับ
อพยพบทที่ 2 ข้อ 1 ถึง 10
ชายเผ่าเลวีคนหนึ่งไปรับหญิงสาวเผ่าเดียวกันมาเป็นภรรยา หญิงนั้นตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย เมื่อนางเห็นว่าบุตรน่ารัก จึงซ่อนไว้ถึง3 เดือน เมื่อซ่อนต่อไปไม่ได้แล้ว นางก็เอาตะกร้าสานจากต้นกก ยาด้วยยางมะตอยและชัน วางทารกนั้นลงในตะกร้า แล้วนำไปไว้ที่กอปรือริมแม่น้ำไนล์ ส่วนพี่สาวของทารกนั้นยืนอยู่ห่างๆ คอยดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับน้อง เมื่อพระราชธิดาของฟาโรห์เสด็จลงสรงที่แม่น้ำ และพวกสาวใช้เดินเที่ยวตามริมฝั่ง พระนางทรงเห็นตะกร้าอยู่กลางกอปรือ จึงมีรับสั่งให้สาวใช้ไปนำมา เมื่อเปิดตะกร้าออกก็เห็นทารก และดูสิ เด็กนั้นกำลังร้องไห้ พระนางทรงสงสาร ตรัสว่านี่เป็นลูกคนฮิบรู พี่สาวเด็กนั้นจึงทูลถามพระราชธิดาของฟาโรห์ว่า จะให้หม่อมฉันไปหาแม่นมชาวฮิบรูมาเลี้ยงทารกนี้ให้พระนางไหม พระราชธิดาของฟาโรห์จึงมีรับสั่งว่าไปหาเถิด หญิงสาวคนนั้นจึงไปเรียกมารดาของทารกมา พระราชธิดาของฟาโรห์ตรัสสั่งนางว่า รับเด็กนี้ไปเลี้ยงไว้ให้เรา แล้วเราจะให้ค่าจ้าง นางจึงรับทารกไปเลี้ยง เมื่อทารกเติบโตขึ้น นางก็พามาถวายพระราชธิดาของฟาโรห์ พระนางก็ทรงรับไว้เป็นพระราชบุตรของพระนาง และประทานนามให้ว่าโมเสส ตรัสว่าเพราะเราได้ฉุดขึ้นมาจากน้ำ
มีคนเคยกล่าวไว้ว่าฉันขอเดินในความมืดกับพระเจ้าดีกว่าเดินในความสว่างเพียงลำพังจากสถานการณ์รอบข้างเวลานี้หลายคนอาจจะเจอกับเรื่องยากๆอาจจะเจอกับเรื่องท้าทายอุปสรรคปัญหาทั้งหลาย และหลายครั้งเราเองอาจจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจว่าเราเองจะสามารถผ่านวิกฤตการณ์ในชีวิตของเราไปได้หรือเปล่าและบางครั้งเราพบว่าเราเองรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังและก็สับสนหลายคนอาจจะมีคำถามว่าเมื่อฉันเป็นคริสเตียนแล้วทำไมเรื่องเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วย ในพระธรรมยอห์นบทที่ 16 ข้อ 33 พระเยซูตรัสว่า เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่านเพื่อท่านจะมีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบกับความทุกข์ยากแต่จงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว ในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นคนของพระองค์เราเองก็ไม่ได้รับการยกเว้นที่จะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาในการดำเนินชีวิตเหมือนกับคนทั่วๆไปที่กำลังเผชิญกันอยู่ แต่เราขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์เองได้ทรงโปรดประทานชัยชนะต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆให้กับเราผ่านทางชัยชนะของพระเยซูคริสต์ จากพระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับในพระธรรมอพยพบทที่2ข้อ1ถึง10ข้อสำคัญอยู่ที่ข้อที่10เมื่อทารกเติบโตขึ้นนางก็พามาถวายพระราชธิดาของฟาโรห์พระนางก็ทรงรับไว้เป็นพระราชบุตรของพระนางและประทานนามให้ว่าโมเสสตรัสว่าเพราะเราได้ฉุดขึ้นมาจากน้ำจากข้อสำคัญนี้นะครับทำให้เราพบว่า มีเพียงพระเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นแหละที่จะนำพาชีวิตของเรา ซึ่งเป็นคนของพระเจ้านั้นผ่านความเป็นความตายไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เราทั้งหลายจึงจำเป็นต้องเชื่อถือและไว้วางใจพระเจ้าในการดำเนินชีวิตประจำวันที่กำลังเผชิญกับอุปสรรคปัญหาทั้งหลายที่เราเองกำลังต่อสู้อยู่ในเวลานี้ พี่น้องที่รักครับบางคนอาจจะรู้สึกว่า ฉันจะสามารถมีชีวิตรอดได้ไหมบางคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วฉันจะดูแลชีวิตของตัวเองได้อย่างไร หรือมีเครื่องมืออะไรในการต่อสู้ ท่านพี่น้องที่รักครับ เราจำเป็นต้องไว้วางใจพระเจ้า และคำถามก็คือว่ามีเหตุผลอะไรนะที่เราเองนั้นจะต้องไว้วางใจพระเจ้าท่ามกลางอุปสรรคปัญหาของเราด้วย มี4เหตุผลนะครับที่เราต้องเชื่อมั่นและวางใจในพระเจ้า เหตุผลประการแรกเนี่ยปรากฏอยู่ในข้อที่1และข้อที่2เพราะพระเจ้าทรงสร้างเรา ดังนั้นเพราะพระเจ้าทรงสร้างเราทรงให้กำเนิดกับเราเราไม่ได้สามารถสร้างตัวของเราเอง ก่อนที่เราเองจะคิดสร้างเนื้อสร้างตัวในวันนี้ก่อนที่เราเองนั้นจะคิดที่จะดูแลเลี้ยงดูชีวิตของเราในวันนี้เราเป็นผู้ที่ถูกทำให้เกิดมาจากพระเจ้าก่อน ดังนั้นพี่น้องที่รักครับพระเจ้าทรงเลือกพ่อแม่ที่ดีและใช้ DNA ในการที่จะสร้างเราและก็ทรงเลือกพันธุกรรมที่ดีและคุณลักษณะเด่นของพ่อและแม่เพื่อสร้างให้เป็นเราในวันนี้ นั้นในข้อที่2บอกว่าไงครับบอกว่าเมื่อนางเห็นว่าบุตรน่ารักนั้นวันนี้ก่อนที่เราเองจะรู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าเรารู้สึกว่าเราเองรู้สึกไม่มีความหมายวันนี้พระคัมภีร์กำลังบอกว่าเรานั้นมีความหมายเพราะพระเจ้าบรรจงสร้างเราให้เรามีหน้าตามีร่างกายอย่างตั้งใจดังนั้นพระองค์ทรงเลือกใช้เชื้อที่แข็งแรงไข่ที่สมบูรณ์แล้วก็เลือกเราแล้วก็ให้เราเองนั้นเป็นคนที่มีใจสู้นะมีความเข้มแข็งในการต่อสู้ตั้งแต่เริ่มต้นในชีวิต พระเจ้าทรงเลี้ยงดูเรานะครับตั้งแต่ก่อนที่เราเองนั้นจะหากินเองได้เสียอีก ดูสิคุณแม่นะของโมเสสก็ได้มีโอกาสประคบประหงมและเลี้ยงดูเขาถึง3เดือนด้วยกันทีเดียว ดังนั้น พระเจ้าเองได้ปกป้องเราตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์ของมารดาจนเราเป็นทารกพี่น้องที่รักครับนี่จำเป็นที่เราต้องไว้วางใจพระเจ้าถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกหวั่นไหวนะและรู้สึกว่าเราเองจะรอดพ้นจากวิกฤตการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่หรือไม่ขอบอกเลยครับว่าแม้ความวิตกกังวลของเราว่าเราจะเอาอะไรกินเราอะไรดื่มเราก็ไม่สามารถที่ทำให้ชีวิตของเราข้ามวันไปได้นอกจากจะไว้วางใจพระเจ้าผู้ทรงเลี้ยงดูเรา เหตุผลประการที่2นะครับที่ทำให้เราเองนั้นมีชัยชนะแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาด้วยความไว้วางใจพระเจ้าก็เพราะว่าพระเจ้าเองนั้นเองเป็นผู้ที่คอยปกป้องดูแลเรา ในข้อที่ 3 ข้อที่ 4 นะครับทำให้เรารู้ว่าโมเสสเองก็ไม่สามารถสร้างตะกร้าเพื่อตัวเองจะลอยใช่ไหมครับแล้วก็ปรากฏว่าเป็นคุณแม่นะและพระเจ้าเองก็จัดเตรียมเอาไว้ดังนั้นพระเจ้าเองทรงปกป้องดูแลเราตั้งแต่ก่อนที่เราเองจะรู้จักปกป้องตัวเองซะอีก พระองค์ทรงประทานสิ่งจำเป็นที่จะทำให้เราเองอยู่รอดพระเจ้าเองทรงประทานสติปัญญาให้กับคุณแม่นะในการที่จะสร้างตะกร้าสานและยาชันนะครับแล้วก็ยางมะตอยนะทำให้ทารกสามารถที่จะลอยอยู่ในน้ำไม่จมแล้วก็ทำไมครับเอาไปวางไว้ในกอปลือเพื่อจะป้องกันกระแสน้ำจากการพัดผ่านทารกไป ยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังทรงประทานความช่วยเหลือด้วยในข้อที่ 4 สังเกตว่ามีพี่สาวเนาะไปยืนดูอยู่ห่างๆคอยดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับทารกน้อยบ้างแน่นอนที่สุดเวลานี้ที่เรากำลังเผชิญกับอุปสรรคปัญหาและพระเจ้ายังไม่เข้ามาจัดการอะไรไม่ได้หมายความว่าพระองค์เองมองข้ามและไม่ใส่ใจเราบางทีพระองค์กำลังเฝ้ามองดูเราอยู่ว่าเราเองนั้นจะใช้ความเชื่อกับพระองค์ในสถานการณ์นี้อย่างไร พระองค์รอคอยพร้อมในการที่จะช่วยเหลือเรานั้นพี่น้องที่รักครับพระเจ้าคอยที่จะดูแลและปกป้องเราขอให้เราไว้วางใจพระองค์ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุผลประการที่4นะครับเพราะว่าพระเจ้าเองทรงจัดเตรียมทุกสิ่งเพื่อเรา ในข้อที่5ถึงข้อที่9เราพบว่านี่เป็นแผนที่พระเจ้าเองเตรียมเอาไว้เพื่อจะรักษาชีวิตของโมเสสเอาไว้ให้มาเป็นผู้นำในการปลดปล่อยชนชาติอิสราเอลออกจากการเป็นทาสและนำพาไปสู่ดินแดนคานาอัน ดังนั้นพระเจ้าเองทรงจัดเตรียมไม่เพียงแค่วิธีการเท่านั้นพระองค์เองทรงจัดเตรียมเวลาที่เหมาะสมด้วยดูสิเวลาที่เหมาะสมเหมาะเจาะจริงๆที่แม่ของโมเสสเอาตะกร้าไปวางคือเป็นช่วงเวลาที่ธิดาของฟาโรห์มาเล่นน้ำมันเหมาะเจาะเวลาจริงๆกับการที่จะได้มีโอกาสช่วยเหลือและวิธีก็คือธิดาเมื่อเจอทารกแล้วก็ไม่ได้เอาไปเลี้ยงเองแต่กลับทำไมครับได้รับแม่นมซึ่งเป็นแม่ของโมเสสเองเอาลูกกลับไปเลี้ยงและเอามาถวาย พี่น้องที่รักครับบางทีหน้าสิวหน้าขวานของเราเราเองพยายามค้นหาวิธีที่ทำให้ตัวเองรอดพ้นจากวิกฤตการณ์นะครับด้วยสติปัญญาของเราเรามองไม่เห็นทางแต่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมวิธีเอาไว้อย่างน่าอัศจรรย์และเป็นวิธีที่เราเองชื่นชอบด้วยซ้ำไปนั้นขอให้เราไว้วางใจพระเจ้าในการจัดการปัญหา อันสุดท้ายเหตุผลอันสุดท้ายนะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่เราในข้อที่10โมเสสก่อนที่จะเลือกโมเสสไม่ได้เลือกที่จะเป็นบุตรของธิดาฟาโรห์ โมเสสเป็นเพียงแค่ลูกของชาวฮิบรู เหมือนกับพวกเราเองนะครับก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราจะเป็นอะไรได้มากไปกว่านี้แต่พระเจ้าด้วยการจัดเตรียมของพระองค์พระเจ้าเองได้ทรงโปรดนำให้โมเสสนั้นได้กลับกลายจากเป็นลูกของทาสให้กลายเป็นปรินซ์หรือเป็นเจ้าฟ้าชายของอียิปต์ด้วยซ้ำไป ดังนั้นพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากให้เราเองนั้นเมื่อเผชิญกับอุปสรรคปัญหาทั้งหลายจำเป็นที่เราเองนั้นโยกย้ายความไว้วางใจในตัวของเราเองนั้นไปไว้ที่พระเจ้าผู้สูงสุด ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าและเราจะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาสิ่งท้าทายทั้งหลายให้เราเองเผชิญมันด้วยความเชื่อมั่นวางใจพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างเราเราเป็นบุตรของพระองค์เพราะว่าพระเจ้าทรงปกป้องดูแลเราเพราะว่าพระเจ้าเองทรงจัดเตรียมทุกสิ่งเพื่อเราและเพราะว่าพระองค์เองทรงอวยพระพรเราผ่านทางเรื่องหลายๆเหล่านี้ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับวันนี้เนี่ย ไม่ว่าพี่น้องกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ก็ตาม ผมอยากจะชวนพี่น้องนะครับให้เลือกที่จะไว้วางใจพระองค์ ด้วยความมั่นใจว่าพระองค์ทรงเป็นพ่อที่ทรงรักเรา ด้วยความไว้วางใจว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะทำลายเราได้เพราะพระเจ้าทรงเข้มแข็งพระองค์เป็นที่ลี้ภัยเป็นที่ปกป้อง และอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราขาดให้เราไว้วางใจพระองค์เพราะว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยงแกะเรามีทุกสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิต และที่สำคัญเราเป็นผู้ที่พระเจ้าเลือกที่จะอวยพระพรเรา ขอให้เรามั่นใจในความช่วยเหลือวางใจในความช่วยกู้ของพระเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาที่รักลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำในวันนี้เราเป็นเหมือนทารกน้อยโมเสสที่เราเองไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองจากภัยพิบัติได้แท้ที่จริงเราอาจจะต้องจมน้ำแห่งความยากลำบากตายไปแล้วแต่เพราะการพิทักษ์รักษาปกป้องของพระองค์และแผนการของพระองค์ที่ต้องการที่จะพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเราขอบพระคุณพระเจ้าดังนั้นขอทรงโปรดให้กำลังใจให้แก่พวกเราขอทรงประทานการไว้เนื้อเชื่อใจต่อพระองค์ให้แก่พวกเราหากเรายังมีความเชื่อที่ยังบกพร่องและอ่อนกำลังอยู่ขอพระองค์ทรงโปรดเพิ่มเติมพลังแห่งความเชื่อนั้นให้แก่พวกเราเราขอบคุณพระองค์ที่เราเองนั้นจะมีชัยชนะต่อทุกอุปสรรคปัญหาในการดำเนินชีวิตในวันนี้ในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน ขอพี่น้องนะครับจะช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube Channel ของ CGNTV ไทยด้วยนะครับ